ล่าสุดนี้คริส-พีรวัสทิ้งคู่จิ้นชายเปิดตัวสาวนอกวงการแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มนะคะที่หลายคนคงจะรู้จักกันดีแล้วค่ะ หนุ่มคริสมีชื่อเสียงและแฟนคลับหลงรักติดตามกันทั่วเอเชียเลยทีเดียว ล่าสุดเปิดใจโต๊ะแชร์มหาชนหลังเรื่องราวที่ว่าเลิกกับแฟนรักพังเพราะว่าติดเพื่อน โดยเล่าเอาไว้เข้าวงการตั้งแต่แรกๆเป็นช่วงที่ปรับตัว เราเองก็ใหม่เชื่อฟังทุกคำบอกทุกคำสั่งมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยว ส่วนเรื่องเพื่อนไม่ใช่ทั้งหมดจนทำให้รักพัง แต่เราเป็นคนที่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตในการทำงานด้วย บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมองในมุมนั้น ซึ่งผมเองก็มีเหตุผลในแบบของผม ถึงแม้จะเลิกกันไป แต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยคริสเองเล่าว่าบางครั้งเวลาที่ผมไปงานไปต่างจังหวัดก็จะมีคนพาไปด้วย พอเสร็จงานก็ไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ ซึ่งเวลาบอกแฟนก็จะอ้างว่าไปทำงานจนเขารู้สึกว่าอยากให้เวลากับเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าผมทำงานสนุกในวงการจนลืมเขา กับล่าสุดนี้ค่ะไม่รอช้าเจ้าตัวเองนั้นออกมาเปิดเผย บอกว่าความล้มเหลวในด้านความรักของผมเนี่ยผมในช่วงที่ผ่านมา ก็เพราะพัง พังเพราะว่าติดเพื่อนจริงๆ สมมติวันนัดกินข้าวกับแฟนของเรา วันนั้นเป็นวันนัดรวมตัวของเพื่อน ซึ่งมันนานๆที่ผมจะเบี้ยวแฟน แล้วผมจะอยู่กับเพื่อนๆ ผมเองเนี่ยคือมันเป็นมาโดยตลอดครับ เราล้มเหลวกับเรื่องพวกนี้ เราจะถูกแฟนพูดตลอดว่า อย่างเดียวเลยนะ ที่ฉันไม่ชอบเธอ คือเธอติดเพื่อนมาก ก็ตอบกลับไปว่าฉันก็ติดเธอ บ่นเสียดายและใจหายกันหนักมากค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้ นักแสดงหนุ่มขวัญใจวัยรุ่นอย่างคริสออกมาเปิดใจหลังจากที่เจ้าตัวประกาศยุติเส้นทางคู่จิ้นนั่นเองล่ะค่ะ